ครับสำหรับ guitar อีกรุ่นหนึ่งที่จะมาแนะนำคือยี่ห้อ obong นะครับ เป็นรุ่น FG-28 ตัวนี้เป็น All Solid Wood ทั้งตัว แผ่นหน้าเป็น Spruce นะครับ แผ่นหลังเป็นมอกกานี คอเป็นมอกกานี นะครับ ก็เป็นกีต้าร์โฟล์ค โปร่งธรรมดาไซส์จัมโบ้นะฮะ จุดเด่นของกีตาร์รุ่นนี้ก็คือมีทั้ง binding แล้วก็ puffing binding ก็จะเป็น binding ด้วยไม้ boxwood puffing ด้วย abalone abalone นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกีตาร์รุ่นนี้กันดูก่อนนะครับ
วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวกีตาร์ อะคูสติก obong รุ่น FG สองแปด นะฮะผมเรามาลองฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไง